Fujifilm X Half กล้องคอมแพครุ่นใหม่ล่าสุด ที่มีทั้งความเล็ก เบา โทนสีฟิล์ม และฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่านี่คือกล้องฟิล์มที่แท้ X Half นะคะเขาเป็นกล้องที่ไม่เหมือนใครแน่นอนด้วยเซ็นเซอร์นะคะที่ออกแบบเป็นแนวตั้งพร้อมรูปลักษณ์ค่ะ และการใช้งานแบบกล้องฟิล์มของแท้ ไม่ว่าจะเป็นช่องมองภาพนะคะแบบ optical และการขึ้นฟิล์มที่คลาสสิกเหนือกาลเวลาพลอยเนี่ยนะคะได้ลองสัมผัสการใช้งานแล้ว ต้องบอกเลยว่าน่าประทับใจมากๆนะคะสำหรับกล้องตัวนี้ และก็มีรายละเอียดค่ะที่เล่าให้ฟังเพียบเลย บอกเลยว่าต้องดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันค่ะ แต่สังเกตนะคะว่าตัวกล่องเนี่ยเขาจะมีสีที่แตกต่างจากเดิมค่ะ ก็คือโดยปกติแล้วนะคะ X Series เขาจะใช้กล่องเป็นสีดำนะคะ แต่นี่คือรุ่นแรกค่ะ ที่เขาจะใช้กล่องเป็นสีขาวแบบนี้คล้ายๆกับพวกรุ่น จี เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ นี่เปิดมาก็จะเจอตัวนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นตัวเชื่อมต่อหูฟังนะคะอันนี้ ซึ่งตัวเชื่อมหูฟังนะคะ เขาจะมีเป็นตัว Type C ด้านหนึ่งนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า ค่ะ อันนี้เราจะเชื่อมต่อได้แค่หูฟังนะคะ ไม่สามารถเชื่อมต่อไมค์ได้นะคะ นี่เป็นตัวกล้องพร้อมฝาปิดเลนส์แบบนี้นะคะ ดีไซน์ก็จะแบบนี้เลยวินเทจวินเทจซึ่งฝากล้องนะคะ เขาจะเป็นแบบพลาสติกแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีสายคล้องนะคะ ให้เราสามารถแบบเสียบกันร่วงกันอะไรอย่างนี้ได้นะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นแบตเตอรี่ หนึ่งสองหก เอส ค่ะ อย่างนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นสายคล้องมือค่ะทุกคนที่วัสดุจะเป็นเชือกไนลอนนะคะ แบบนี้แล้วก็เขาสามารถปรับสายได้แบบนี้ค่ะ ให้พอดีมือเรานะ เวลาคล้องกับกล้องคล้องกับมือจะได้แบบว่าพอดีไม่ร่วงนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวแปลงค่ะสำหรับใส่สายคล้องคอแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะ สังเกตกันไหมคะว่าภายในกล่องเนี่ยนะคะ ที่อุปกรณ์ให้มามีสิ่งที่ขาดหายไปบางอย่างค่ะ คือเขาเนี่ยนะคะจะไม่แถมตัวสายชาร์จอะแดปเตอร์แล้วก็แท่นชาร์จมาให้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ เขามีจำหน่ายแยกนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของดีไซน์เจ้ากล้อง X Half ตัวนี้ค่ะ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดแปด คูณ หกสิบสี่จุดสาม คูณ สามสิบ มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักค่ะจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ แต่ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะว่าขนาดเขาเนี่ยมีขนาดเล็กเท่าไหนเนี่ยค่ะนี่เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับ iPhone สิบสาม นะคะ สิบสาม ธรรมดานี่ก็ถือว่าแบบพกพาง่ายมากๆ ถ้าใครเนี่ยพกพาโทรศัพท์เครื่องใหญ่กว่านี้เนี่ยค่ะก็บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ สามารถพกพาสะดวกยิ่งกว่าอีกค่ะทุกคน ต่อมานะคะเราจะมาดูรายละเอียดแต่ละส่วนของเจ้ากล้องตัวนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนแรกนะคะ ด้านนี้จะเป็นช่องมองภาพนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นแฟลชค่ะ แต่เป็นแฟลชแบบไฟ แอล อี ดี ด้านนี้นะคะจะเป็นไฟบอกสถานะค่ะ แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเลนส์ค่ะ Fujinon สิบจุดแปด มิล เอฟ สองจุดแปด โดยตัวเลนส์นะคะเขาก็จะมีวงแหวนมาให้ สอง วงแหวนค่ะ วงแหวนด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นวงแหวนโฟกัสที่เราสามารถแบบปรับเองได้แบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ เขาจะเป็นวงแหวนสำหรับปรับค่ารูรับแสงค่ะนี่ ก็คือปรับได้จนถึง เอฟ สิบเอ็ด เลยนะคะ หรือว่าเราจะใช้ auto ก็ทำได้ค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นด้านบนค่ะ เริ่มจากทางด้านซ้าย ด้านซ้ายจะเป็นโลโก้ Fujifilm X Half นะคะนี่ ส่วนถัดมาด้านนี้นะคะ จะเป็นช่องใส่อุปกรณ์เสริมค่ะ ที่เป็นแบบ cold shoe แบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถติดไฟหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆได้นั่นเองค่ะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไมโครโฟน สอง ตัวด้วยกันค่ะ แล้วก็ส่วนถัดมานะคะ ตรงด้านนี้เขาจะเป็นนี่ค่ะ สวิตช์เปิดปิดเครื่องแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนเราเปิดปิดเครื่องเนี่ยก้านกอฟิล์มเนี่ยนะคะ เด้งขึ้นมาแบบนี้เราไม่สามารถปิดได้นะ ตอนที่เรากด on กล้อง เราต้อง off ก่อนแล้วเราถึงจะดันเก็บอย่างนี้ได้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์นะคะ ที่เป็นแบบสกรูทำให้เราติดอุปกรณ์เสริมต่างๆได้เหมือนกัน แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็น dial นะคะสำหรับปรับ อี วี หรือค่าชดเชยแสงนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นช่องมองภาพแบบ optical ค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะมองเห็นภาพตรงกับสิ่งที่ตาเราเห็นเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นไฟบอกสถานะเหมือนที่ด้านหน้านะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้เขาจะเป็นเซ็นเซอร์ค่ะ เวลาเราส่องตาเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไม่ขึ้นภาพบนจอนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับสลับโหมดระหว่างภาพนิ่งนะคะกับวิดีโอ และก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นปุ่มแสดงภาพนั่นเองค่ะ Fujifilm X Half นะคะเขาก็จะมีหน้าจอมาให้เราถึง สอง จอด้วยกันค่ะ จอแรกนะคะจะเป็นจอนี้ค่ะ เป็นจอแนวตั้งแบบ แอล ซี ดี ขนาด สองจุดสี่ นิ้วนะคะ ซึ่งเราสามารถทัชสกรีนได้แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นจอสำรองนะคะสำหรับการปรับตั้งค่าต่างๆ ผ่านด้านนี้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ film simulation หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าอะไรก็กดผ่านตรงนี้ได้เลย ทางด้านซ้ายของกล้องนะคะ ก็จะมีตัวสวิตช์สำหรับเปิดปิดแฟลชค่ะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะคะ ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อแบบนี้ได้เลย และส่วนสุดท้ายนะคะ คือด้านล่างของกล้องค่ะ ด้านล่างของกล้องนะคะ เขาก็จะมีสกรูแบบนี้ค่ะ มาให้เราต่อกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น gimbal หรือว่าตัวขาตั้งก็สามารถติดตั้งได้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นช่องสำหรับใส่แบตแล้วก็ เอส ดี card แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือด้านนี้จะเป็นลำโพงค่ะ โดย Fuji X Half ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ เป็นสี Black นะคะ Charcoal Silver แล้วก็สีนี้ค่ะ สี Silver นั่นเองนะคะ มาพูดถึงสเปคของเจ้ากล้องตัวนี้กันค่ะ ตัว Fuji X Half นะคะ เขามาพร้อมเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านพิกเซลนะคะ แต่เจ้า X Half ตัวนี้ค่ะ เขาแตกต่างจากกล้องรุ่นอื่นนะคะ ตรงที่ว่าเขามาพร้อมเซ็นเซอร์แนวตั้งนะคะ แล้วก็อัตราส่วนจะอยู่ที่ สามต่อสี่ ค่ะ การที่เขาเนี่ยนะคะออกแบบเป็นแนวตั้งค่ะ ทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถสร้างมุมมองใหม่ๆเนี่ยได้หลากหลายมุมมองเลย มาพร้อมกับเลนส์นี้ค่ะ Fujinon นะคะ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ สิบจุดแปด มิลค่ะ f สองจุดแปด ถึง สิบเอ็ด นะคะ ถ้าเทียบตัวกล้อง full frame เนี่ย จะอยู่ขนาดที่ สามสิบสอง มิลค่ะ โดยเลนส์ตัวนี้นะคะ เขาจะออกแบบมาพิเศษค่ะ ตรงที่ว่าเขามีชิ้นเลนส์หก ชิ้นใน ห้า กลุ่มค่ะ แล้วก็มีเลนส์พิเศษนะคะ อย่าง Aspherical ถึง สาม ชิ้นด้วยกัน ส่วนระยะโฟกัสที่ใกล้ที่สุดนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร หรือว่า สิบ เซนติเมตรนะคะ ก็ถือว่าใกล้มากๆค่ะ แต่ว่าเลนส์ตัวนี้นะคะ เขามีขนาดที่เล็กมากๆนะ แล้วก็ไม่มีการออกแบบให้มีวงแหวนสำหรับใส่ฟิลเตอร์ค่ะ ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยต้องระวังกันนิดนึงนะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของช่องมองภาพนะคะ เขาจะเป็นแบบ optical ค่ะ จะขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด เท่านั่นเองนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากกล้อง mirrorless โดยทั่วไปนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเวลามองใช่ไหมคะตาเราเห็นยังไงเนี่ยนะคะ ภาพที่ได้ก็จะเป็นอย่างนั้นสมจริงเลยค่ะทุกคน Fuji X Half นะคะเขามาพร้อมระบบชัตเตอร์ที่ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะโดยปกตินะคะ กล้องทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใช้เป็นม่านชัตเตอร์กับ leaf shutter ใช่ไหมคะ แต่ว่าเจ้ากล้องตัวนี้เขามาพร้อมเลนส์ชัตเตอร์ค่ะ ซึ่งจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าระบบชัตเตอร์นี้เนี่ยจะไม่มีในกล้องทั่วไปค่ะ speed ชัตเตอร์เขาจะอยู่ที่ สิบห้า นาทีถึง หนึ่งทับสองพัน วินาทีนะคะ ความไวแสงของกล้องระบบ ไอ เอส โอ นะคะ เขาจะสามารถใช้เริ่มต้นได้ที่ สองร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องการโฟกัสเนี่ยนะคะ เขาจะมาพร้อมระบบโฟกัสแบบ Contrast เอ เอฟ ค่ะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรนะคะสำหรับกล้องทั่วไป แต่เขาเนี่ยนะคะมีตัวช่วยค่ะสำหรับการถ่ายภาพบุคคล โดยเขาให้ระบบโฟกัส Fake Detection มาด้วยค่ะ นอกจากเรื่องการถ่ายภาพนิ่งแล้วนะคะ เขายังสามารถบันทึกวิดีโอได้ด้วยค่ะ ความละเอียดของเขานะคะจะอยู่ที่ Full เอช ดี ยี่สิบสี่ frame rate เท่านั้นนะคะ โดยเขาจะ fix มาให้แล้วนะ เราไม่สามารถเปลี่ยนการตั้งค่าได้ค่ะ และสามารถถ่าย slow motion ได้ที่ Full เอช ดี สี่สิบแปด เฟรมค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน Cross Holiday Thailand ค่ะ ซึ่งพลอยเนี่ยได้เอา Fuji X Half นะคะ มาลองถ่าย vlog อันนี้ก็คือยืดสุดแขนเลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันหรือว่าการปรับค่าต่างๆเนี่ยพลอยก็ใช้เป็นโหมด auto ของเขาเลยนะคะ แล้วก็มีการปรับหน้าเนียนด้วยนะทุกคนนี่ จะได้ภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้เสียงเนี่ยเป็นเสียงจากกล้องเลยนะคะ ไม่ได้ต่อไมค์อะไรเพิ่มเติม แต่ว่ากล้องเขาจะไม่มีการสั่นนะคะ ก็เลยไม่ได้เดินถ่าย vlog ไปมา แต่เราจะให้ดูโทนสีภาพ แล้วก็ความคมชัดที่ได้ แล้วก็เสียงค่ะ
ส่วนเรื่องพลังงานนะคะ เขาจะใช้เป็นแบตเตอรี่ ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เอส ค่ะ โดยเขาจะรองรับการถ่ายภาพนะคะ ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าภาพต่อแบตหนึ่งก้อนค่ะ นอกจากนี้นะคะ พลอยเนี่ยได้ลองเอาไปใช้งานแล้ว เขาสามารถ ชาร์จไฟไปด้วยถ่ายภาพไปด้วยได้ด้วยค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานบ้างค่ะพลอยเนี่ยนะคะได้ลองเอาตัว X Half ตัวนี้นะคะไปถ่ายที่งาน Calls Holiday Thailand ค่ะ ซึ่งจัดที่สนามหลวงนะคะ ตอนพลอยพกเนี่ยพลอยรู้สึกว่าเขามีขนาดที่เล็กกระทัดรัดค่ะ ใส่กระเป๋าสะพายได้แบบสบายมากๆนะคะ หรือจะใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยก็คือสามารถใส่ได้แบบพอดีเลยค่ะทุกคน แล้วก็เขาเนี่ยนะคะ ถือว่าใช้งานสนุก การจับเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะถนัดมือผู้หญิงอย่างพลอยนะคะนี่ ตอนถ่ายภาพนะคะพลอยสามารถใช้งานได้มือเดียวเลยนะคะ ก็คือกดขึ้นฟิล์มตรงนี้ด้วยมือเดียวได้เลยค่ะทุกคน ช่องมองภาพเนี่ยนะคะ ตอนพลอยใช้งานรู้สึกว่าเขามีขนาดที่ค่อนข้างที่จะอาจจะเล็กไปนิดนึงสำหรับพลอยค่ะ โดยมีข้อดีตรงที่ว่าเราจะเห็นภาพได้สมจริงนะคะ แล้วก็มองถนัดค่ะ เวลาเราใช้กล้องในพื้นที่กลางแจ้งนะคะ ก็ทำให้สะดวกมากๆในการใช้งานค่ะ ข้อเสียก็มีนะคะ ตรงที่ว่าอาจจะมีความเหลื่อมของภาพนิดนึงค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยมองด้วยตาใช่ไหมเขาจะเห็นภาพจากช่องมองภาพด้านนี้ค่ะ แต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะมาจากเลนส์ตัวนี้นะคะ มันก็อาจจะมีความเหลื่อมกันเล็กน้อยค่ะทุกคน ต่อมาจะเป็นเรื่องของระบบโฟกัสนะคะ ก็คือเขาจะใช้เป็นแบบ Contrast เอ เอฟ ซึ่งถือว่าเก่ามากๆในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ แต่ถามว่าเก่าเนี่ยแล้วจะใช้งานออกมาไม่ดีไหมก็ก็ไม่นะคะพลอยรู้สึกว่าเขาเนี่ยถ้าถ่ายในชีวิตประจำวันถ่ายทั่วไปถ่ายคนเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีค่ะ แต่ถ้าใครจะเอาไปใช้แบบพลอยนะคะ ก็คือ Extreme ขึ้นมาหน่อย เอาไปถ่ายสัตว์อย่างกระรอกหรือว่าแมวเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าอึดอัดต่อการใช้งานนิดนึงค่ะ เพราะว่าโฟกัสเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าค่ะ แล้วก็ต้องคอยแบบขยับไปมาจนกว่าโฟกัสจะเข้านะคะ ถึงจะกดถ่ายได้นะคะนั่นเอง แต่เขาเนี่ยนะคะก็มีระบบที่ช่วยการถ่ายคนได้ดีอย่าง Face Detection ค่ะ มีการหลุดโฟกัสบ้างเล็กน้อยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็ถือว่าจับโฟกัสได้แม่นยำแล้วก็ดีมากๆค่ะ ส่วนเรื่องของความไวแสง พลอยรู้สึกว่าการใช้งานที่ดีเนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ที่ ไอ เอส โอ สองร้อย จนถึง แปดร้อย ค่ะ ภาพก็คือถือว่าใสเคลียร์คมชัดอยู่นะคะ แต่ถ้า ไอ เอส โอ ที่ หนึ่งพัน จนถึง สองพัน เนี่ย ภาพก็เริ่มมี noise ขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ แต่ถือว่าใช้งานได้อยู่เลยนะคะ แต่ถ้ามากกว่านี้ก็คือภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นวุ้นแล้วก็ noise เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน มาดูเรื่องการตั้งค่าการใช้งานบ้างนะคะ ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ที่หน้าจอเนี่ย ถ้าเราปาดมาทางขวามือแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นหน้าจอที่ขึ้นฟีเจอร์ค่ะ การใช้งานอย่าง Film Simulation หรือฟิลเตอร์นะคะ ซึ่งใช้ได้ทั้งกับภาพนิ่งและวิดีโอเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ใช้เราก็ปาดกลับคืนแบบนี้นะคะ ส่วนปาดมาทางซ้ายมืออย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของตัวกล้องนะคะ ถ้าเราจะใช้การตั้งค่าโหมดไหนให้มาเลื่อนตรงนี้เพิ่มเติมค่ะ จะตั้งค่าอ่ะวิดีโอ ตั้งค่าภาพนิ่งนะคะ หรือว่าตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเลื่อนได้ที่ตัวหน้าจอเล็กๆซ้ายมือทางด้านนี้ได้เลยค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างแบบนี้ค่ะ จะเป็นโหมดในการ pairing กับสมาร์ทโฟนของเรา หรือเราจะเปิดใช้งาน Film Camera Mode ก็ได้นะคะ ส่วนที่เห็นเป็นกากบาทแบบนี้คือกดออกแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน ส่วนเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น Quick Menu ค่ะ ให้เราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้นะคะสำหรับความพิเศษของ Fujifilm X Half ตัวนี้นะคะ คือเขาจะมีนี่ค่ะ การขึ้นฟิล์มนะคะ ที่การใช้งานคือถ้าเรากดไปหนึ่งครั้งแบบนี้ เขาจะแสดงรูปที่เราถ่ายล่าสุดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ขึ้นฟิล์มตรงด้านนี้นะคะ ว่าเราใช้ฟิล์มไหนไป คราวนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องของฟีเจอร์ไฮไลท์ของเจ้ากล้องตัวนี้ค่ะ ที่เขาเนี่ยมีหลากหลายอย่างมากๆค่ะ พูดถึงเรื่องแรกกันก่อนคือเรื่อง film simulation ค่ะ film simulation ของเขาเนี่ยนะคะก็คือโดดเด่นมากๆ เขามีให้เลือกถึง สิบสาม แบบด้วยกันนะคะ film simulation ตัวแรกค่ะจะเป็น Provia Standard นะคะ Velvia Vivid ค่ะ Astia Soft Classic Chrome Reala Ace Classic Negative Nostalgic Negative Eterna Cinema แล้วก็พิเศษนะคะก็จะมีโทนสี Aquos Standard อันนี้นะคะ ที่เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ค่ะ ว่าเราจะใช้เป็นแบบ Yellow Filter นะคะ หรือว่า Red หรือว่า Green เนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้เลยค่ะแบบนี้อ่ะสมมุติพลอยเลือก Yellow แบบนี้นะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสี Sepia อันนี้นะคะ โดยปัจจุบันนะคะกล้อง Fujifilm ค่ะ เขาจะมีตัวเลือก film simulation ให้เลือก ยี่สิบ รายการค่ะ แต่เจ้ากล้องตัวนี้นะคะ เขาจะไม่มี สาม ตัวด้วยกันก็คือ Pro Negative ค่ะ Monochrome และก็ Eterna Beats Bypass นะคะ ฟีเจอร์ถัดไปนะคะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเจ้ากล้องฟูจิเลยค่ะ ก็คือเขาเนี่ยนะคะมี X Filter ยี่สิบเอ็ด แบบค่ะ ก็คือคล้ายๆกับฟิลเตอร์ในกล้องฟูจิรุ่นอื่นๆ นั่นเองนะคะ แต่เขามีฟิลเตอร์ใหม่ค่ะ ที่พิเศษกว่านั่นก็คือ สาม ฟิลเตอร์ใหม่ค่ะ ฟิลเตอร์แรกนะคะก็จะเป็นฟิลเตอร์ Film Boost ค่ะ เราจะมีให้เลือก สาม สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีเขียว สีแดง แล้วก็เป็นสี Natural ค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็น Light Leak นั่นเองค่ะ ซึ่ง Light Leak นะคะก็จะเป็นแสงรั่ว ถ้าใครเนี่ยชอบการถ่ายภาพฟิล์มแล้วแบบชอบเวลาแสงรั่วมาในฟิล์มเราเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ แล้วก็เหมือนกล้องฟิล์มจริง ๆ ด้วย ส่วนสุดท้ายค่ะก็จะเป็นเรื่องของ Halation นะคะ Halation ตัวนี้ค่ะเขาเนี่ยนะคะจะเป็นเอฟเฟกต์ที่อยู่ในฟิล์มหนังนะ เวลาเราถ่ายภาพออกมาค่ะ เขาก็จะมีเส้นขอบสีแดงๆค่ะทำให้ภาพของเราเนี่ยนะคะ ดูน่าสนใจแล้วก็มีมิติแปลกตาเพิ่มลูกเล่นให้กับภาพของเราได้ดีค่ะ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งเลยนะคะที่น่าสนใจคือฟีเจอร์ two in one ค่ะ ในกล้องนี้นะคะ ด้วยความที่เซ็นเซอร์เขาเป็นแนวตั้งใช่ไหมคะทำให้เวลาเราถ่ายภาพมาเนี่ยเขาจะรวมภาพเป็น สอง ภาพค่ะ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยนะคะเราต้องนี่ดึงตัวขึ้นฟิล์มแบบนี้ขึ้นมานะคะทำให้เวลาเราถ่ายภาพได้ความละเอียดรวมกันค่ะอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะสามารถใช้งานได้ทั้งกับภาพนิ่งและวิดีโอค่ะ โดยเราเนี่ยนะคะสามารถบันทึกไฟล์เป็นแบบภาพนิ่งรวมกับภาพนิ่งหรือจะเป็นภาพนิ่งรวมกับวิดีโอ หรือจะเป็นวิดีโอกับวิดีโอเนี่ยนะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ และอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่เขาออกแบบมาให้สายกล้องฟิล์มโดยเฉพาะเลยค่ะ คือ Film Camera Mode นะคะ โดยการใช้งานนะคะเราต้องตั้งค่าทั้งหมดนะคะ ก่อนที่จะเริ่มโหมดนี้ค่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถปรับอะไรได้เลยค่ะ โดยเราสามารถเลือกได้ทั้งโทนสีฟิล์มนะคะ และก็เลือกขนาดของภาพได้ค่ะ ว่าจะใช้งานแบบ สามสิบหก ห้าสิบสี่ หรือ เจ็ดสิบสอง ภาพนั่นเองนะคะ พอเรากดตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว นี่เราไม่สามารถดูภาพได้เลยค่ะ ต้องถ่ายให้ครบ สามสิบหก รูปนะคะ และเวลาเรากดชัตเตอร์ค่ะ สมมติอันนี้พลอยลั่นไปหนึ่งทีแล้วใช่ไหมคะทุกคน ถ้าเราไม่กรอฟิล์มเนี่ยเราจะกดไม่ได้เนี่ยเขาจะขึ้นเตือนแบบนี้เป็นสีแดงๆเราต้องกดกรอฟิล์มก่อน จึงให้ความรู้สึกเหมือนกล้องฟิล์มเลยแล้วเราถึงจะกดได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งภาพทั้งหมดนะคะที่ได้จากโหมดนี้ค่ะ เราจะไม่สามารถดูได้หลังจบกล้องทันทีนะคะ เราต้องเอาการ์ดค่ะไปเสียบกับตัวคอมแท็บเล็ตหรือว่าแอปพลิเคชันของ Fuji เพื่อดูเท่านั้นนะคะ โดยไฟล์ภาพนะคะ นอกจากเขาจะมีไฟล์ภาพปกติแล้วนะคะ เขายังมีไฟล์ภาพพิเศษอีกหนึ่งไฟล์ค่ะ นั่นก็คือ Contact Print ค่ะ ซึ่งจะให้ความรู้สึกนะคะ เหมือนเราไปล้างฟิล์มมาเลยค่ะ ความรู้สึกของการใช้งานโหมดนี้นะคะ เขาก็จะให้ความรู้สึกเหมือนฟิล์มโดยแท้เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถใช้งานแล้วจะดูภาพได้เลยทันทีนะคะ แล้วก็ต้องถ่ายให้จบก่อนหรือถ้าถ่ายไม่จบเราจะยกเลิกฟิล์มเนี่ยก็ทำได้ก็จริง แต่ไม่สามารถดูภาพได้เหมือนกันค่ะทุกคนต้องเอาไปเปิดกับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็เหมือนกันที่เราเนี่ยเอาฟิล์มไปล้าง รอลุ้นแล้วก็รอภาพอย่างเดียวพอไปรับไฟล์เราถึงจะเอาไฟล์มาดูได้นั่นเองค่ะ โดยสรุปรวมแล้วนะคะ Fuji X Half ตัวนี้ค่ะ ถือว่าเป็นกล้อง compact นะคะ ที่ตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ น้ำหนักเบา การใช้งานเนี่ยนะคะก็ถือว่าง่ายสุดๆค่ะ และฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงฟิล์ม simulation ค่ะ ที่มีให้เลือกถึง สิบสาม แบบด้วยกันนะคะ เขาก็มาพร้อมกับฟิล์ม Camera Mode นะคะ ที่เหมาะกับสายอินฟิล์มมากๆเลยค่ะ ต้องไปลองใช้งานกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง EC Mall เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ